สวัสดีครับเอฟ
เอียงวะ
ซี บ่าววีครับ วันนี้อยู่ที่ร้าน
เอียงวะ
อ้วนขายเส้นก๋วยเตี๋ยวนะครับ
อย่าหาทำ
อยู่ที่เถ้าแก่หนิงครับ สวัสดีครับเถ้าแก่หนิง
เอียงวะ
ครับสวัสดีครับ
ขายดีไหมครับ
ขายมาเรื่อยๆครับผม ดีมากวันนี้
เปิดร้านกี่โมงครับเนี่ย
เปิดร้านตั้งแต่ห้าทุ่มครับผม
ห้าทุ่มครับปิดกี่โมงครับ
ปิดสี่โมงเย็นครับผม
โอเคครับขายดีนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ร่ำรวยครับร่ำรวยครับ
ครับร่ำรวยครับ
เถ้าแก่หนิงครับ ครับฝากด้วยเพื่อน เอฟ ซี ครับใครมาตลาดยิ่งเจริญครับอาคารหกสิบปีครับ ยิ่งเจริญบางเขนครับ
มีถั่วงอกโบราณขายด้วยครับ
มีถั่วงอกโบราณขายด้วยครับถามถ่ายกันเลยครับ
ไร้สาร ปลอดสารครับผม
ครับครับมาครับมา ถั่วงอกโบราณปลอดสารครับมีขายครับ มาถามเลยครับร้าน
มี มีร้านเดียวในสะพานใหม่
นั่นครับมีร้านเดินสะพานใหม่ครับ ถั่วงอกปลอดสารครับมาครับมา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 
กินเพื่อสุขภาพ
กินเพื่อสุขภาพนะครับวาซาน อ่าอยู่ตรงข้ามซอยเก้านะครับวาซาน นี่ก็ร้าน แนะนำสมจิตเบ็ดเตล็ดครับ เอฟ ซี ครับ เฮียขาวครับ สวัสดีครับตัวแก สวัสดีครับตัวแกสมจิตครับ สมจิตเบ็ดเตล็ดครับ
สวัสดีครับทั่วประเทศไทยทั่วโลก
ใครรู้จักแกทักทายนะครับ ชื่อจริงสมจิตครับชื่อเล่นเฮียขาวครับสุรินทร์ครับ เนี่ยครับไปไหนล่ะเจผมอยู่ไหนอ่ะอ้าวเจไม่อยู่วาซาน แล้วก็ร้านไข่ครับ ครับไข่ย้ายก็ สุดหล่อแห่งปัตตภีครับพระเอกเราครับ บาววีครับ เอาฮานี่เอาหยังเอาบอลูกไข่นอทั้งมือสวยแต่ละนางงามแต่ละนองแต่ละนองมีละไปมีแฟนละไป เอาไหมคนหล่อซ้ำอายสิเอาใดบอละนาง มาน้องมา มาน้องมามาเป็นพันยาของพี่ได้ไหม แล้วพี่จะพาไปขึ้นรถไฟ แล้วพี่จะพาไปขึ้นรถไฟเลยไปเลยไปจนถึงบางกอกถึงพี่จะเป็นคนบ้านนอกภาษาไปบางกอกพี่ไปประจำไปน้ำที่บ่อและน้องไปน้ำที่บ่อและน้องซื้อบ่ได้สมองสิพาน้องไปเที่ยวทั้งน้องคนเดียวเที่ยวใส่กะได้ กะได้กะได้กะได้ใจอายแม่นแน่นอนละนานวลนา ละนานวลนาพี่ขอสัญญาหักจริงแท้พี่ขอสัญญา หักจริงแท้ วาซานครับ ต่อด้วยคำคมบ่าววีครับ ไปหาหมอครับ หมอตรวจโรคไม่เจออะไรครับแต่พอตรวจหัวใจครับเจอแต่เธอครับวาซาน แล้วก็ แล้วก็ร้านชนระดาเครื่องครัวครับ สวัสดีครับน้องชนระดา ครับสตอรี่เลียวครับ ติ๊กต็อกแล้วก็ YouTube ครับ ครับ อยู่ที่อาคารหกสิบปีครับตลาดยิ่งเจริญบางเขนครับ นะครับขายเครื่องครัวครับ ครับน้องสาวคนสวยครับสวัสดีครับนี่ครับ ร้านชอโซลดานะครับมาได้ครับ เอาสักหน่อยสักนานๆหน่อยพักพักพวกเห็นใครรู้จักก็ทักทายกันได้นะครับ วาซาน
ใจหมด
ขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่ติดตามบ่าววีครับขอบคุณมากๆครับ พบกันคลิปใหม่ครับวาซาน สวัสดีครับลูกค้าครับสวัสดีครับสวัสดีครับลูกค้าสุดหล่อครับ
มาหนามามามา ครับสวัสดีครับ
ขายก๋วยเตี๋ยวครับ ขายก๋วยเตี๋ยว เนื้อน้ำตกครับหมูน้ำตกครับ
ไปไปไปมา
ขายใกล้ๆหน่อยครับสวัสดีครับวาซาน